วันนี้นะคะ ตานุ้ยและตาเท่ง นีจะมาฝึกให้ตานุ้ยและตาเท่งหัดพูดภาษากลางให้เก่ง เพราะว่าเดี๋ยววันหลังนีจะพาตานุ้ยและตาเท่งไปเที่ยวกรุงเทพฯ ไปเที่ยวภาคเหนือ ไปเที่ยวเชียงใหม่ เชียงราย ไปแรกกับบ้างนี่โควิดไป โควิดดิกๆ ให้หายโควิดก่อนค่ะ แล้วนีจะพาตานุ้ยกับตาเท่งไปเที่ยว คือนีออกเงินให้ทุกสตางค์ พี่นุ้ยกับพี่เท่งไปเที่ยวอย่างเดียว แต่ต้องฝึกพูดภาษากลางให้เก่ง และห้ามพูดทองแดงนะคะ โอ้ โอเค โอเค โอเคสิคะ โอเค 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 ซิกเกร็ต นี่โควิดว่าง นี่โควิดรอบสามน่ากลัวหน่อย มันน่ากลัวเลยคะตานุ้ย ครับ พูดกลางสิคะ ครับ ครับ คือรอบหนึ่งรอบสองนี่ยังไม่เท่าไหร่ แต่ว่ารอบสามนี่หนัก คืออาการมันหนัก ครับ คือป้ามี คือคนรอบๆ ตัวเรานี่ก็ติดกันเยอะ คนข้างๆ ตัวเรา ไม่ว่ายายมียายไป คนเป็นยาม ตำรวจ นางพยาบาล หมอ นี่เหมือนโรงพยาบาลสิชลนี่ 30 กว่าคนแล้ว ติดโควิดอยู่ในโรงพยาบาล โอ้ มันใกล้ตัวเราเข้าเรื่อย ตามในตลาดเดี๋ยวนี้ก็มีคนเป็นโควิดเที่ยวเดินกันเพ่นพ่าน แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตามควายที่ไหน ไม่ไร ตามควายที่ไหน นั่นนะคือว่าไม่รู้ติดมาจากใคร ไม่รู้ตามควาย ก็เรียกตามลาย นั่นแหละ นั่นแหละ ใช่ คือไม่ พอเขาสัมภาษณ์ว่าคุณติดมาจากไหน คุณลองคิดดูดีๆ ก็ไม่มีใครรู้ นั่นแหละ มันน่ากลัว รอบสามนี่มันน่ากลัวมาก แล้วมันติดเหมือนควายลามทุ่งเลย อย่างนั้นเลยเหรอคะพี่นุ้ย ครับ นั่นแหละ ไม่นั่นแหละสิคะ ครับ ใช่ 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 ถูกต้อง คือมันอันตรายมากรอบนี้ เราต้องระวังตัวอย่างแรง แสดงว่าติดเพ พูดกลางค่ะพี่เท่ง ตาเท่งพูดกลางค่ะ แสดงว่าติดทั้งเพ คือว่า ไม่ว่า คือ โอ้ แหลงยากจัง เขาเรียกว่าติดกันทั่วหน้า พูดง่ายๆ ว่าติดกันทั่วหน้า นั่นแหละ ถั่วต้ม ถั่วต้ม ค่ะ พูดกลางนะคะ พี่พลบอกก็ให้พูดกลางสิคะพี่พล พี่นุ้ย พี่เท่ง พูดกลางไว้ เดี๋ยวเมียผมจะพาไปเที่ยว เมียผมถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 จริงสิ จริงสิ ว้าว ไหนตานุ้ยและตาเท่งลองพูดกันเองดิคะ พูดภาษากลางแล้วก็คุยโต้แย้งกันเอง คืนนี้กับพี่พลจะคอยฟัง เอาแบบนั้นเลยหรือครับน้องนี ค่ะ มา มาเท่ง มึงกับกูมาแหลงกันให้ชัดจึก พูดกันให้ชัด ไม่เอาภาษาทองแดงครับพี่นุ้ย ครับ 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 จัดไป ถ้าพูดกลางได้เก่งเดี๋ยวนี้จะให้คนละ 2,000 ไอ้ลังกา สุดยอดไปเลย โอเค ก๊อปปี้จบ ก๊อปปี้จบ ไม่ทราบว่าตอนนี้การงานของคุณเท่งเนี่ย มีผลกระทบเรื่องโควิดไหมครับ อ๋อ ไม่มี ไม่มี มันเป็นปกติ เป็นปกติ โอ้ ยังเป็นปกติ โควิดไม่ได้ผลกระทบ แล้วไม่ทราบว่าคุณเท่งเนี่ยทำงานอะไรล่ะครับตอนนี้ อ๋อ ทำงานไขว่คว้า อะไรนะ ไขว่คว้า อ๋อ เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับไขว่คว้าส่วนภูมิภาคเหรอครับ ทำงานแบบนั้นเหรอครับคุณเท่ง ทำงานหลวง ไม่ใช่ ทำอะไรอ่ะ ไขว่คว้าแบบไหนอ่ะ ช้อนปลา ช้อนปลาตามดินคูปาล์มนี่ อ๋อ เออ อาชีพช้อนปลาตามดินคูปาล์ม พอประทังชีวิตไปวันๆ เออ ก็มีชีวิตอยู่ดีกินดี สบาย เรื่อยๆ ชิวๆ อ๋อ ครับ ดีๆ ค่ะ ดีมาก แล้วงานอดิเรกที่คุณเท่งทำอะไรไม่ทราบครับ อ๋อ ทำการประมง ทำอะไรนะครับ การประมง แบบไหนครับ งมหอย งมหอยขาย อ๋อ การประมง หมัน ไม่เอาหมันค่ะ ครับ ส่วนงานเสริมนี่ก็มีมั่ง ทำอะไรไม่ทราบคุณเท่ง งานเสริม กาทำงานศาล อะไรนะ งานศาล อ๋อ เป็นทนายความเหรอครับ ไม่ใช่ แบกข้าวสารช้างนี่ โอ้ นึกว่าศาลแบบโน้น คนละศาล แล้วถ้าว่างมากๆ นี่ก็ไปทำการตลาด โอ้ เล่นหลักหุ้นหลักทรัพย์ แบบคนรวยเลยครับคุณเท่ง ไม่ เวลาตลาดเลิกแล้ว ถุงกรอกแกรกมันเยอะในตลาดก็ไปกวาดถุง อ๋อ งานเสริมอดิเรก ใช่ ใช่ ป่านนี้ งานดีๆ เพของคุณเท่ง จะถามคุณหนูนุ้ยมั่ง ว่าคุณหนูนุ้ยเนี่ยประกอบอาชีพอะไร คุณหนูนุ้ย อ๋อ ผมนี่เป็นคนหาเห็ดขาย อ๋อ เป็นคนขายเห็ดครับ หาเห็ดที่หาขายนี่ คุณหนูนุ้ยหาเห็ดอะไร เห็ดเม็ด เห็ดเม็ดครับ หาไหนอะเห็ดเม็ด ก็หาในป่าเม็ด แล้วมันรสชาติยังไงอะครับ เห็ดเม็ดนี่ ก็มันกินหลอมๆ แล้วก็จิ้มน้ำพริก อร่อยแหละครับคุณเท่ง โอ้ เห็ดเม็ดครับ หาวันหนึ่งได้เยอะไหมล่ะคุณหนูนุ้ย ก็ได้เยอะครับ เมื่อวานเดินเข้าไปในป่า ไปหาเห็ดเม็ดในป่าเม็ด เดินไปเดินมาได้ถุงใหญ่ โอ้ ใช้ได้ครับ พอดีไปเจอผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ในป่าเม็ด ใครอะ ไม่รู้จัก ผู้หญิงแก้ผ้าหมด ผู้ชายก็แก้ผ้าหมดล่อนจ้อน แล้วก็เล่นพิษโยงกันอยู่ในป่าเม็ด ในป่าเม็ด เออ บนเห็ดเม็ด พอดีเราเดินไปเหยียบกิ่งไม้ผุ แล้วมันหันมาเห็นเรา มันวิ่งจะมาตีเรา หาว่าเราแอบดู ที่จริงไม่ เราหาเห็ดเม็ด แล้วตกลง วิ่งสุดชีวิต กลัวมันตี แล้วได้ไหมเห็ดเม็ด ทิ้งเม็ด ไม่เหลือ แล้วทิ้งทำไมอ่ะ ก็ถ้าวิ่งช้าไม่ได้ ต้องวิ่งสุดชีวิต ไม่ได้ เดี๋ยวมันตีเอา มันตัวใหญ่ไอ้คนนั้น โอ้ ตกลงว่าไม่ได้เห็ด ทิ้งเม็ด ไม่เหลือเห็ดเม็ด โอ้ น่าสงสาร เป็นอาชีพที่น่าสงสารจริงๆ แล้วอาชีพอดิเรกของคุณหนูนุ้ย ประกอบอาชีพอะไรอะ นอกจากการหาเห็ดเม็ด ฮะ คุณหนูนุ้ย ก็ถ้าวันไหนไม่ได้ไปหาเห็ดเม็ดนะครับคุณเท่ง ก็บางทีก็ไปดักกัดที่ในคลอง พูดได้ดีมั่งหนูนุ้ย ครับ อ๋อ ไปดักกัดในคลอง ครับ ผมไปดักกัดในคลอง ส่วนมากแล้วคุณหนูนุ้ยไปได้ปลาอะไรมั่ง ก็ได้ลูกซิวอะไรแบบนั้นแหละครับ พอได้ไปแกงพริกกับใบลา โอ้ อร่อย แล้ววันนี้ไม่ทราบว่าคุณหนูนุ้ยไปดักได้สักแกงหรือยังล่ะครับ อ๋อ วันนี้ไปดักได้แล้ว ได้มาแกงหนึ่ง แกงแมว โอ้ แล้วไปดักปลาทำไมติดแมวล่ะคุณหนูนุ้ย ก็พอดีลูกแมวมันลอยมันกลับขอนไม้แล้วมันมาติดกัด ก็เห็นว่าปลาอื่นไม่ติด ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็แกงแมว โอ้ ไม่ทราบว่ากินรสชาติเป็นยังไงเลยครับ คุณหนูนุ้ย แกงแมว ก็คล้ายๆ กับผัดเผ็ดหมาแหละ โอ้ แรงแล้ว ปลาในคลองหลังบ้านน่ะมันมีหลายชนิด บางทีปลาแพมก็มี ปลาอะไรปลาแพมไม่เคยได้ยิน แพมเพิร์สนั่น บางทีมันลอยมาในคลอง อ๋อ ใครนิสัยไม่ดีเอาแพมเพิร์สมาทิ้งในคลอง พูดได้เก่งมากค่ะตานุ้ยตาเท่ง เดี๋ยวมารับรางวัลนะคะ ผ่านเลยจริง